คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูวิธีการเผาถ่านเศษไม้ด้วยสังกะสีเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เริ่มจากการขุดดินพอที่ใส่ไม้ลงไปได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนเรียงไม้ตามแบบในคลิปนะครับ ไม้ที่รองข้างใต้นะครับ ก็จะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวกนะครับ และก็จะช่วยให้กระบวนการเผานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนำสังกะสีที่เพื่อนเตรียมไว้นะครับนำมาปิดซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ตามคลิปเลย เสร็จแล้วให้เพื่อนนำดินมากบทับสังกะสีได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกบดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการจุดไฟบริเวณเตาด้านหน้าที่เหลือนะครับ เนื่องจากช่องว่างด้านหน้าค่อนข้างจะกว้างนะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่เศษไม้เข้าไปเยอะๆจนกว่าจะเต็มด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะง่ายและก็สะดวกในการปิดด้านหน้านั่นเองครับ จากนั้นนะครับหากเรามั่นใจว่าไม้ของเราติดไฟดีแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปิดด้วยสังกะสีที่เหลือได้เลยครับ เมื่อเราปิดช่องด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ให้เราเจาะด้านหลังให้เป็นรูสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการนำทางให้ความร้อนจากด้านหน้ามาสู่ด้านหลังได้อย่างง่ายๆครับ